อวดแซบชุดว่ายน้ำแหวกอกอึม เอ๋ พรทิพย์ลงรูปอวดหุ่นเสียในชุดว่ายน้ำแหวกอกอึมแซบไฟลุกบอกขออนุญาตสามีแล้ว ป๋อณัฐวุฒิรีบคอมเมนต์ด่วน สวยวันสวยคืนจริงๆสำหรับนักแสดงสาวเอ๋ พรทิพย์ภรรยาสาวคนสวยของป๋อณัฐวุฒิออร่าพุ่งแรงมีภาพความสวยแซบออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ ซึ่งแต่ละลุคก็ทำเอาคุณสามีอย่างทั้งรักทั้งหลง อย่างล่าสุด 19 เมษายน 2567 เอ๋ พรทิพย์ก็ออกมาเผยภาพรับซัมเมอร์กับหุ่นสุดแป๊ะในชุดว่ายน้ำวันพีซแถมยังแหวกอกลึกอวอดอกอึมเซ็กซี่เต็มตาเท่านั้น ยังไม่พอเพราะท่าโป๊แต่ละภาพของสาวเอก็เล่นเอาทะเลแทบลุกเป็นไฟ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าเห็นแซบร้อนฉ่าแบบนี้คุณสามีอนุญาตเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตสามีแล้วคร่า ขณะที่หนุ่มป๋อก็เข้ามาคอมเมนต์อวยความสวยแซบของสีภรรยาแบบคนคลั่งรักว่า เฮ้ย หลงรักเธอเข้าแล้วแม่ยอดยาหยี ขณะที่ในคอมเมนต์ก็มีทั้งเพื่อนดาราและแฟนคลับเข้ามาชื่นชมหุ่นสวยๆ และความเซ็กซี่ของสาวเอกันเพียบ ทั้งบอกว่ายอมหุ่นแม่แล้ว ฮอตเวอร์ ไฟลุกแล้วแม่ แจ้งให้รับทราบไม่ได้ขออนุญาต แม่เจ้าโวย